สวัสดีครับผมนาย Thachpong รักอูนะครับที่ผมจะมาเล่านิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงกันนะครับซึ่งเรื่องต้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อมีหนูน้อยคนหนึ่งจากหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับผมใส่ฮู้ดสีแดงหมวกสีแดงนั่นแหละ ก็เรียกว่าหนูน้อยหมวกแดงได้รับคำสั่งจากคุณแม่ให้เอาขนมและอาหารไปส่งให้คุณยายที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง โดยคุณแม่เนี่ยกำชับเอาไว้ว่า เอาตะกร้านี้ไปส่งคุณยายนะจ๊ะแล้วก็รีบกลับมานะลูกอย่าไปทะเลถลายเที่ยวเล่นไกลที่ไหนล่ะแล้วก็อย่าพูดกับคนแปลกหน้าด้วยล่ะเข้าใจไหมลูก หนูน้อยหมวกแดงก็ตอบตกลงและออกจากบ้านไปในระหว่างทางเนี่ยหนูน้อยหมวกแดงก็ได้ไปเจอกับหมาป่าตัวหนึ่งซึ่งหมาป่าตัวเนี้ยคิดจะกินหนูน้อยหมวกแดงเลยใช้กลอุบายล่อหนูน้อยหมวกแดงไปว่า สวัสดีจ้ะแม่สาวน้อยมาทำอะไรในป่าคนเดียวล่ะจ๊ะ หนูกำลังจะไปเยี่ยมคุณยายอยู่บ้านใกล้ๆนี่เองค่ะ แต่ว่านะสาวน้อยเอาตะกร้าเล็กๆไปแค่นี้คุณยายจะพอใจเหรอ มันไม่พอหรอกฉันว่าเราเก็บดอกไม้สวยๆมาเป็นของขวัญให้คุณยายเพิ่มกันดีกว่า หมาป่าใช้กลอุบายนี้เพื่อล่อหนูน้อยหมวกแดง สักห้าหกกันสักสิบนาทีเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้ไปที่บ้านคุณยายเพื่อกินคุณยายก่อน หนูน้อยหมวกแดงเนี่ย พอได้ฟังอันนั้นก็เลยไปเก็บดอกไม้ตามคำสั่งของหมาป่าเป็นการหลงกลอุบายไปและเสียเวลาไปอย่างนานแล้วก็เพิ่งนึกได้ว่าเอ้ยเราต้องเอาของไปส่งคุณยายนี่หว่าเออเราก็เลย วิ่งไปที่บ้านคุณยายแต่ปรากฏว่า หมาป่าที่ไปถึงก่อนหน้านั้นเนี่ยได้เซตฉากไว้แล้วว่าเก็บคุณยายไว้ในตู้ตัวเองก็แต่งตัวเป็นคุณยายรอหนูน้อยหมวกแดง พอหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยเข้ามาในบ้าน พบว่าบ้านเนี่ยแปลกไปคุณยายเนี่ยแปลกๆก็เลยถามคุณยายไปว่า เออคุณยายคะทำไมคุณยายต้องนอนคลุมโปงด้วยล่ะคะย ยายเป็นไข้ไม่สบายยายก็เลยหนาวนะจ๊ะหลานเอ้ย แล้วคุณยายทำไมเสียงคุณยายแปลกจังเลยคะ ยายเจ็บคอ <coughs> เมื่อคืนยายไอหนักมากนะเสียงก็เลยเพี้ยนไปหน่อยนะจ๊ะหลานเอ้ย แล้วทำไมคุณยายถึงมีเขี้ยวยาวขนาดนั้นล่ะคะ ก็เพราะยาย มีเขี้ยวไปจับหลานกินยังไงล่ะเจ้าหนูน้อย หมาป่าพุ่งกระโจนมาทางหนูน้อยหมวกแดงหนูน้อยหมวกแดงก็กรีดลั่นป่า สักพักก็มีเสียงปืนดังขึ้นสักสองสามนัดแล้วเห็นร่างหมาป่านอนกองไปกับพื้น นายพรานแถวนั้นน่ะได้ยินเสียงหนูน้อยหมวกแดงกรีดก็เลยวิ่งมาเห็นหมาป่ากำลังจะโจมตีก็เลยใช้ปืนเนี่ยยิงเข้าไปสามนัดติดๆหนูน้อยหมวกแดงและคุณยายปลอดภัยนายพรานช่วยทุกคนออกมาได้หนูน้อยหมวกแดงก็ได้ขอโทษคุณยายที่ตัวเองนั้นเทถลาย โดยการ ขอโทษคุณยายนั่นแหละ คุณยายเนี่ยก็เลยตอบไปว่ายายน่ะไม่โกรธหรอกจ้ะหลานเอ้ยแค่หนูไม่เป็นไรก็พอแล้วแต่ต้องสัญญากับยายก่อนนะหลาน ว่าจะไม่เชื่อฟังคนอื่นแปลกหน้าแล้วก็ไม่เล่นซนจนลืมเวลาแบบนี้อีก คุณยายก็เลยพาน้องหมวกแดงไปส่งที่บ้านอย่างปลอดภัย ตัวละครในเรื่องนี้มีประมาณ สาม ห้าตัวนะครับก็จะมีหนูน้อยหมวกแดงมีคุณยายหมาป่ามีนายพรานแล้วก็เป็นคุณแม่ซึ่งนายพรานกับคุณแม่เนี่ยบทค่อนข้างน้อยก็เลยไม่ค่อยรู้อุปนิสัยแต่พอรู้ว่า นายพรานเนี่ยเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนส่วนคุณแม่ก็ ไม่รู้คุณยายนี่ก็เป็นคนใจดี นะครับ ชอบก็สอนหลานเก่งด้วย ซึ่งตัวละครหลักของเราในเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นน้องหมวกแดงแล้วก็หมาป่า หมาป่าเนี่ยเป็นหมาป่าที่เจ้าเล่ห์นะครับผมใช้กลอุบายร้อยแปดในการล่อลวงเพื่อที่จะทำเรื่องที่ไม่ดีก็คือกินนั่นแหละ แต่สุดท้ายก็มาตายด้วยความประมาท ด้วยด้วยดวงดีกว่าของตัวเองนะครับส่วนหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยนิสัยของหนูน้อยหมวกแดงก็คนคนที่ร่าเริง นะครับผมแต่ติดเล่นไปหน่อยแล้วก็คนที่ลืมอะไรพวกนี้ นะครับผม ไปวันนี้ขอจบการเล่านิทานเพียงเท่านี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ